เรามาฟังทัศนคติของชาวเขมรกันครับ หลังจากที่วอลเลย์บอลของกัมพูชาพ่ายแพ้ในซีวีลีกในนัดที่ 3 ติดต่อกันเลยนะครับ หลังจากนัดล่าสุดแพ้ให้กับเจ้าภาพอย่างฟิลิปปินส์ไปโดยรูปเกมนะอาจจะสนุก แต่ความพ่ายแพ้นะมาทำให้กัมพูชานะเจ็บใจเหลือเกิน คอมเมนต์ของคนท่านแรกเลยครับได้กล่าวว่ากัมพูชาน่ะเริ่มวุ่นวายเสียแล้ว เราน่ะไม่นิ่งพอฟิลิปปินส์ของเขาน่ะนิ่งกว่าเราเยอะ คอมเมนต์ของคนต่อมาครับกัมพูชานะไม่สมควรแพ้เลยในแมตช์นี้ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าระดับฟิลิปปินส์น่ะจะเหนือกว่าเรา แม้ว่าในอดีตกัมพูชาของเราน่ะเคยได้เหรียญเงินในซีเกมมาแล้วเราน่ะแพ้ให้กับฟิลิปปินส์ได้อย่างไร คอมเมนต์คนต่อไปเลยครับ การแพ้อย่างนี้ช่างเจ็บปวดใจเหลือเกินเขมรของเราน่ะดีกว่าคิดอีกนะพรุ่งนี้เราเจอไทยเราน่ะคงแพ้ไทยแน่นอน เพราะว่าฟิลิปปินส์น่ะแพ้ให้กับไทยไปเรียบร้อย คอมเมนต์คนต่อมาครับเซตเตอร์ของเรานี่ทำอะไรก็ไม่รู้ การเซตของเรานี่พลาดมากมายเหลือเกิน ถ้าเกิดพรุ่งนี้เราเจอประเทศไทยเราน่ะต้องดีกว่าไทยแล้วเราน่ะต้องเป็นฝ่ายเอาชนะให้ได้บ้านหมายเลข2น่ะคงจะล้อแย่เลยถ้าเกิดเราน่ะแพ้ให้กับไทย